ใช่
อาหารหมดไปสี่สิบห้าสิบ
พี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศค่ะ อ่ะอาหลุย อาหลุย อาหลุยลุยลุย บรรยากาศ ที่อังกฤษค่ะ มาดูที่นี่ด้วยนะคะ มาดูที่อ่าเป็นไทยค่ะไอไทยฟู้ดแคราแวนนะคะ นะคะ ดูใกล้ๆกันนะคะ ขายแบบนี้ค่ะ ค่ะ หญิงนุช นุชแซบนัวครัวหญิงนุชค่ะแซบครัวครัวหญิงนุชค่ะวันนี้มาถ่ายวิดีโอนะคะยายเปิ้ลสเปน Channel มาหาแซบครัวครัวเอ่อแซบนัวครัวหญิงนุช ค่ะนี่คือเจ้าเจ้าบอสเจ้าของบอสนะคะ
นำกันนำกันนอกอ
เออไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะมาอังกฤษ สอบถามได้นะคะแซบนัวครัวหญิงนุชก็อยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะออก จะออกอันนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะของแซ่บๆมีหมดใช่ไหมนุช ของแซ่บๆมีหมดนะคะ วันนี้โอเคไหม โอเคนะตามเป้าเนาะ เก็บคอเมามากเกิน จ้าโอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตามเป้าแล้วค่ะตามเป้าแล้ว เนี่ยอยู่เมืองนอกก็อย่างนี้แหละค่ะคนไทยสนุกสนานด้วยกันนะคะ อ่า เพื่อนเพื่อนสาวฉันเพื่อนสาวฉันอ้าวอยู่เนาะอยู่เนาะ เนี่ย